ปริเฉทที่เก้า พรหมวิหารนิเทศ วิธีภาวนาวิหารสี่ หนึ่ง เมตตาภาวนา สองร้อยสี่สิบ ในพรหมวิหารสี่อย่างคือเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขานั้น ในระหว่างอนุสติกรรมฐานที่แสดงไว้แล้ว เมื่อโยคีบุคคลผู้แรกเริ่มทำกรรมฐาน ประสงค์จะเจริญเมตตาพรหมวิหารข้อแรกให้บังเกิดมีขึ้นในจิตสันดานของตน เบื้องต้นต้องตัดปริโภท คือความกังวลสิบประการให้สิ้นห่วงเสียก่อน ครั้นแล้วจึงไปเรียนเอาวิธีเจริญเมตตากรรมฐานในสำนักของอาจารย์ให้เป็นที่เข้าใจพอที่จะนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องได้ ครั้นแล้วเมื่อจะเริ่มปฏิบัติพึงบริโภคอาหารให้อิ่มหนำสำราญพอแก่ความต้องการ และบรรเทาความง่วง อันเกิดแต่การบริโภคนั้นให้ส่างหายก่อน ลำดับนั้นพึงไปนั่งขัดสมาธิอย่างสบาย ณ อาสนะซึ่งได้ตระเตรียมไว้ล่วงหน้า ตรงที่อันสงัด ปราศจากเสียงรบกวน และไม่มีคนพลุกพล่านไปมา โดยเอกเทศแห่งใดแห่งหนึ่ง เมื่อนั่งเรียบร้อยแล้ว ประการแรกจงพิจารณาให้เห็นโทษของความโกรธ และอานิสงส์ของขันติอย่างเด่นชัดเสียก่อน ถาม เพราะเหตุไรจึงต้องพิจารณาให้เห็นโทษของความโกรธและอานิสงส์ของขันติก่อน ตอบ เพราะการเจริญเมตตาพรหมวิหารนี้ ความประสงค์ก็เพื่อที่จะสลัดทิ้งเสียซึ่งความโกรธ และให้บรรลุถึงซึ่งขันติคุณ เป็นจุดหมายสำคัญ ประกอบด้วยมีกฎความจริงอยู่ว่า ใครๆก็ตามย่อมไม่อาจสละทิ้งซึ่งโทษที่ตนไม่เห็นได้ และไม่อาจที่จะบรรลุซึ่งอานิสงส์ที่ตนมิได้รู้มาก่อน พิจารณาโทษความโกรธและอานิสงส์ขันติ เพราะฉะนั้นก่อนแต่ลงมือเจริญเมตตากรรมฐาน โยคีบุคคลจึงต้องพิจารณาให้เห็นโทษของความโกรธเสียก่อน ทั้งนี้โดยอาศัยในที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้เป็นหลัก อาทิเช่น อาวุโสคนที่โกรธขึ้นมาแล้ว ถูกความโกรธครอบงำแล้ว มีจิตอั้นความโกรธยึดครองไว้แล้ว ย่อมอาจล้างผลาญชีวิตของกันและกันได้ทีเดียว และต้องพิจารณาให้รู้อานิสงส์ของขันติ ทั้งนี้โดยอาศัยในที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้เป็นหลัก อาทิเช่น ขันติคือความยับยั้งใจไว้ได้ เป็นธรรมเครื่องเผาบาปให้เหือดแห้งชั้นเยี่ยม เรายกย่องบุคคลผู้มีขันติเป็นกำลัง มีขันติเป็นกองทัพว่าเป็นพราหมณ์ คุณธรรมที่จะเป็นเครื่องป้องกันความฉิบหาย และนำไปซึ่งประโยชน์อันยิ่งใหญ่มาให้แก่ตนและคนอื่น ที่จะประเสริฐวิเศษยิ่งไปกว่าขันตินั้นย่อมไม่มี ต้องรู้คนที่เป็นโทษแก่เมตตาภาวนาก่อน เมื่อได้เห็นโทษของความโกรธและรู้อานิสงส์ของขันติแล้วดังนั้น คราวนี้ก็ถึงวาระที่โยคีบุคคลจะพึงเริ่มเจริญเมตตากรรมฐาน เพื่อประโยชน์ที่จะข่มจิตให้พ้นจากความโกรธ ซึ่งมีโทษตามที่ได้พิจารณาเห็นมาแล้ว และเพื่อประโยชน์ที่จะประกอบตนไว้ในขันติคุณ ซึ่งมีอานิสงส์ตามที่ตนได้รู้ประจักษ์มาแล้วต่อไป แต่ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัตินั้น จำต้องรู้คนที่เป็นโทษแก่เมตตาภาวนาก็อีกก่อนว่า บุคคลจำพวกนี้จะเจริญเมตตาไปถึงในอันดับแรกไม่ได้ บุคคลจำพวกนี้จะเจริญเมตตาไปถึงไม่เลยตลอดกาล ดังต่อไปนี้ ห้ามเจริญในคนสี่จำพวกเป็นอันดับแรก มีมาตรฐานอยู่ว่าเมตตาภาวนานี้ห้ามไม่ให้โยคีบุคคลเจริญไปในบุคคลสี่จำพวกนี้เป็นอันดับแรก คือคนที่เกลียดชังหนึ่ง เพื่อนที่รักมากหนึ่ง คนที่เป็นกลางกลางหนึ่ง คนที่เป็นคู่เวรกันหนึ่ง ส่วนคนต่างเพศกันห้ามมิให้เจริญเมตตาไปโดยจำเพาะเจาะจง และคนที่ตายแล้วห้ามมิให้เจริญเมตตาไปถึงเลยตลอดกาล ถามเพราะเหตุไรบุคคลสี่จำพวก มีคนที่เกลียดชังกันเป็นต้นจึงห้ามมิให้เจริญเมตตาไปถึงเป็นอันดับแรก ตอบ เพราะเมื่อโยคีบุคคลเจริญเมตตาโดยเพ่งเอาคนที่เกลียดชังมาตั้งไว้ในฐานะเป็นคนที่รักนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ลำบากใจมาก เมื่อจะเพ่งเอาเพื่อนที่รักมากมาตั้งไว้ในฐานะเป็นคนกลางๆก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยากเช่นเดียวกัน แม้เพียงแต่เขาได้ประสบทุกข์นิดหน่อยก็เป็นเหตุให้โยคีบุคคลถึงกับเสียใจร้องไห้ได้เสียแล้ว เมื่อจะเพ่งเอาคนที่เป็นกลางๆมาตั้งไว้ในฐานะเป็นครูและเป็นที่รักเล่า ก็ย่อมเป็นการยากแก่ใจทำนองเดียวกัน และเมื่อระลึกถึงคนที่เป็นคู่เวรกัน ความโกรธแค้นก็จะเกิดขึ้นมา เมตตาภาวนาย่อมบังเกิดขึ้นไม่ได้ ด้วยประการฉะนี้จึงห้ามมิให้เจริญเมตตาไปในคนที่เกลียดชังเป็นต้นเป็นอันดับแรก ห้ามเจริญเจาะจงในคนต่างเพศ ในกรณีที่คนต่างเพศกันนั้น เมื่อโยคีบุคคลเจริญเมตตาไปโดยเจาะจง คือเพ่งเอาคนต่างเพศนั้นมาเป็นอารมณ์โดยเฉพาะ ราคะคือความกำหนัดยินดีในเพศก็จะเกิดขึ้นมาแทน เมตตาภาวนาไม่อาจที่จะเกิดขึ้นได้ เคยมีตัวอย่างมาว่าบุตรอมาตย์คนหนึ่ง เรียนถามเถระที่ตนอุปถากว่า พระผู้เป็นเจ้าขอรับ เมตตาภาวนานี้จะต้องเจริญให้บังเกิดแก่ใครถึงจึงจะดี พระเถระให้คำตอบว่าต้องเจริญให้บังเกิดในคนที่รักจึงจะดีคุณโยม ก็ภริยาของเขาเองเป็นที่รักของบุตรอมาตย์นั้น เขาจึงได้เจริญเมตตาภาวนาไปในภริยาของเขานั่นเอง ผลจึงปรากฏว่าเขาได้ทำการรบกับฝาเรือนตลอดคืนยันรุ่งทีเดียว ด้วยประการฉะนี้จึงห้ามมิให้เจริญเมตตาโดยเจาะจงในคนต่างเพศ ห้ามเจริญในคนตายแล้วตลอดกาล ในกรณีคนที่ตายแล้วเมื่อโยคีบุคคลเจริญเมตตาไปถึงคนที่ตายแล้ว เขาย่อมไม่สามารถที่จะบรรลุถึงซึ่งอัปปนาสมาธิ หรือแม้เพียงขั้นอุปจารสมาธิได้เลย เคยมีตัวอย่างว่าภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งได้เจริญเมตตาภาวนา โดยเพ่งเอาพระอาจารย์มาเป็นอารมณ์ แม้เธอจะได้เพียรเจริญสักเท่าไหร่ เมตตาฌานก็ไม่ได้บังเกิดขึ้นแก่เธอ ทั้งๆที่เคยทำได้อย่างชำนิชำนาญมาก่อนแล้ว เธอจึงได้ไปเรียนถามพระมหาเถระว่า ใต้เท้าขอรับ กระผมเคยเจริญเมตตาได้อย่างชำนิชำนาญมาแล้ว แต่บัดนี้กระผมไม่สามารถจะเข้าสู่เมตตาสมาบัตินั้นได้ จะเป็นด้วยเหตุอะไรหรือขอรับ พระมหาเถระแนะนำว่าอาวุโส เธอลองตรวจดูอารมณ์กรรมฐานที่เธอเจริญเมตตาไปถึงนั้นว่ายังมีชีวิตอยู่หรือหาไม่แล้ว เมื่อภิกษุนั้นตรวจดูอารมณ์กรรมฐานก็ได้ทราบว่าพระอาจารย์ได้ถึงแก่มรณภาพไปเสียแล้ว จึงได้เปลี่ยนอารมณ์กรรมฐานใหม่ เมื่อเธอเจริญเมตตาภาวนา โดยเพ่งเอาคนอื่นมาเป็นอารมณ์ จึงได้สำเร็จเมตตาสมาบัติ สมดังประสงค์ ด้วยประการฉะนี้จึงห้ามมิให้เจริญเมตตาไปในคนที่ตายแล้วตลอดกาล เจริญเมตตาในตนอันเป็นอันดับแรก สองร้อยสี่สิบเอ็ด โยคีบุคคลพึงเจริญเมตตาภาวนาไปในตนของตนเป็นอันดับแรกก่อนกว่าบุคคลทั้งปวง โดยภาวนาแต่ในใจซ้ำแล้วซ้ำอีก ทั้งนี้จนกว่าเมตตาจิตในตนจะปรากฏอย่างเด่นชัด ด้วยคำภาวนาว่า อะหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ ขอข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิด จงอย่าได้มีความทุกข์เลย หรืออีกแบบหนึ่งว่า อะเวโรโหมิ อภยาปโชโหมิ อะนิโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอข้าพเจ้าจงอย่ามีเวรกับใครๆเลย ขอข้าพเจ้าจงอย่าได้เบียดเบียนใครๆเลย ขอข้าพเจ้าอย่าได้มีความทุกข์เลย ขอข้าพเจ้าจงมีความสุขประคองตนไปให้รอดเถิด มติขัดแย้ง หากมีมติขัดแย้งว่า ถ้าถือหลักที่ว่าต้องเจริญเมตตาในตนเป็นอันดับแรกเช่นนี้แล้ว คำพระบาลีในคัมภีร์ต่างๆ ดังจะยกมากล่าวต่อไปนี้ จะมิเป็นการคลาดเคลื่อนไปหรือ เพราะในพระบาลีนั้นๆ ท่านมิได้กล่าวถึงการเจริญเมตตาในตนเองเลย เช่น ในคัมภีร์วิภังคปกรณ์แห่งพระอภิธรรมปิฎกว่า ภิกษุผู้มีจิตประกอบด้วยเมตตาแผ่ไมตรีจิต ไปทางทิศหนึ่งอยู่นั้น หมายความว่ากระไร หมายความว่าภิกษุผู้มีจิตประกอบด้วยเมตตานั้น แผ่ไมตรีจิตไปยังสัตว์ทั้งหลายทุกจำพวก เหมือนกับที่ได้เห็นคนอื่นคนหนึ่งซึ่งรักใคร่ชอบคอ กันแล้ว ก็เกิดเมตตารักใคร่กันขึ้นฉะนั้น ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคแห่งพระสุตตันตปิฎกว่า เมตตาเจโตวิมุตติที่แผ่ไปโดยไม่เจาะจงบุคคล โดยอาการห้าอย่างนั้น มีบทภาวนาว่าอย่างไร ภาวนาว่าอย่างนี้คือ อาการที่หนึ่ง ภาวนาว่าขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงมีความทุกข์เลย ขอจงมีความสุขประคองตนไปให้รอดเถิด อาการที่สองภาวนาว่าขอปานะทั้งปวงจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาการที่สามภาวนาว่าขอภูตทั้งปวงจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย ละไว้ อาการที่สี่ภาวนาว่าขอบุคคลทั้งปวงจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย ละไว้ อาการที่ห้าภาวนาว่าขอผู้มีอัตภาพทั้งปวงจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงอย่าได้มีความทุกข์เลย ขอจงมีความสุขประคองตนไปให้รอดเถิด และในกรณียะเมตตสูตรแห่งคัมภีร์ขุททกะปาฐะว่า กุลบุตรพึงแผ่ไมตรีจิตไปในสัตว์ทั้งปวงว่า ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข จงมีความเกษมสำราญ จงมีตนเป็นสุขเถิด ฉะนี้ คำแถลงแก้มติขัดแย้ง วิสัชนาว่าคำพระบาลีในคัมภีร์ต่างๆ ดังที่ยกมานั้น มิได้คลาดเคลื่อนเลยแม้แต่น้อย เพราะเหตุไร เพราะว่าที่ในคัมภีร์ต่างๆ ซึ่งท่านแสดงแต่การแผ่เมตตาไปในบุคคลอื่นๆ ทั้งนั้น มิได้แสดงการแผ่ในตนเองเลยนั้น ท่านมุ่งแสดงวิธีถึงเจริญเมตตาภาวนาที่จะให้สำเร็จผลถึงขั้นอัปปนาสมาธิแต่ประการเดียว ส่วนที่ว่าต้องเจริญเมตตาในตนเป็นอันดับแรก ในที่นี้นั้นหมายเอาวิธีเจริญเมตตาภาวนาครั้งแรก ซึ่งจำต้องยกเอาตนขึ้นมาเป็นสักขีพยานก่อนว่า สัตว์ทั้งหลายทุกชนิดย่อมปรารถนาความสุขให้แก่ตนของเขาเหมือนกับเรานี้เทียว ฉะนั้น เราจึงต้องช่วยบรรเทาทุกข์ช่วยบำรุงสุขให้แก่สัตว์อื่นเหมือนทำให้แก่ตนเองทุกประการ จริงอย่างนั้นเทียวถ้าแม้ว่าโยคีบุคคลจะเจริญเมตตาในตนโดยภาวนาวิธีเป็นว่าอาหังสุขิโตโหมิ ขอข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิดอยู่อย่างนั้นตั้งร้อยปีพันปีก็ตามอัปปนาสมาธิหรือฌานสมาบัติจะไม่บังเกิดขึ้นแก่เขาเลยแต่อย่างไรก็ดีความเห็นแก่ประโยชน์สุขของสัตว์อื่นย่อมจะเกิดขึ้นแก่เขาโดยแท้เพราะเหตุที่ยกเอาตนขึ้นมาเป็นสักขีพยานว่า แม้สัตว์อื่นๆทั้งหลายเขาก็รักสุขเกลียดทุกข์และอาลัยในชีวิตไม่อยากจะตายเหมือนกับเรานี่แหละ แม้สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสเตือนไว้ซึ่งปรากฏในคัมภีร์สังยุตตนิกายสคาทวรรคว่า สัพพาทิสาอนุปริคัมมะเจตสา เนวัชคาปิยะตะระมัตตนากะวจิเอวังปิโยปุถุอัตตาปะเรสังตัสมานะหิงเสปะระมัตตะกา บัณฑิตได้คิดค้นคว้าดูไปจนทั่วทุกทิศแล้วก็มิได้เห็นคนอื่นใดณทิศไหนๆที่จะเป็นที่รักยิ่งกว่าตนของตน ตนของแต่ละบุคคลทุกจำพวกย่อมเป็นที่รักมากอย่างนี้เพราะฉะนั้นบัณฑิตรักตนจึงไม่ควรเบียดเบียนคนอื่นเขาแม้ที่สุด จนถึงมดและปลวก เจริญเมตตาในคนที่รัก สองร้อยสี่สิบสอง เมื่อโยคีบุคคลได้เจริญเมตตาในตนเพื่อให้สำเร็จเป็นสักขีพยานเป็นอันดับแรกด้วยภาวนาวิธีดังแสดงมาฉะนี้แล้วต่อไปพึงเจริญเมตตาไปในคนที่รักหรือคนที่เคารพเป็นอันดับที่สอง ก็แหละ ก่อนจะเจริญเมตตาในคนที่รักหรือที่เคารพนั้นเพื่อที่จะพยุงเมตตาภาวนาให้เกิดขึ้นโดยง่ายโยคีบุคคลจงระลึกถึงคุณธรรมอันเป็นเหตุชวนให้เกิดความพอใจเช่น การให้ปันลาภ การเจรจาไพเราะการระลึกถึงคุณธรรมอันชวนให้เกิดความเคารพและความสรรเสริญเช่นความมีมารยาทงามการมีความรู้อยู่อย่างกว้างขวางของพระอาจารย์หรือท่านผู้เสมอด้วยพระอาจารย์ และของพระอุปัชฌาย์หรือท่านผู้เสมอด้วยพระอุปัชฌาย์ซึ่งเป็นที่รักเป็นที่เจริญใจหรือเป็นที่น่าเคารพน่าสรรเสริญของตนเป็นเบื้องต้นเสีย ครั้นแล้วจึงเจริญเมตตาไปในท่านผู้เป็นที่รักเป็นที่เคารพนั้นต่อไปด้วยบทภาวนาว่าเอสะสัปปุริโสสุขิโตโหตุนิทุโขโหตุขอท่านผู้เป็นสัตบุรุษนั้นจงมีความสุขเถิดจงอย่ามีความทุกข์เลย หรืออีกแบบหนึ่งว่าเอสะสัปปุริโสอเวโรโหตุอภยาปโชโหตุอนิโคโหตุสุขีอัตตานังปริหารตุ ขอท่านผู้เป็นสัตบุรุษนั้นจงอย่ามีเวรกับใครๆเลยจงอย่าได้เบียดเบียนใครๆเลยจงอย่าได้มีความเถยขอจงมีความสุขประคองตน ไปให้รอดเถิด ทั้งนี้โดยการเพียรภาวนาซ้ำแล้วซ้ำเล่าร้อยครั้งพันครั้งหรือจนกว่าอัปปนาสมาธิหรือเมตตาฌานจะบังเกิดขึ้น การเจริญเมตตาในเพื่อนรักมากเป็นต้น แม้ว่าอัปปนาสมาธิจะได้สำเร็จขึ้นเพราะเหตุที่ได้เจริญเมตตาภาวนาไปในบุคคลผู้เป็นที่รักเป็นที่เคารพเช่นนั้นแล้วก็ดีแต่โยคีบุคคลก็จะได้พอใจด้วยเหตุที่ได้สำเร็จผลเพียงเท่านั้น จงปรารถนาที่จะทำเมตตาให้เป็นสีมาสัมเพทะต่อไปอีก วงเล็บการทำลายขอบเขตเมตตาไม่ให้มีจำกัดอยู่เฉพาะแต่ในบุคคลประเภทใดประเภทหนึ่งวงเล็บปิด กล่าวคือถัดจากคนที่รักที่เคารพนั้นโยคีบุคคลพึงเจริญเมตตาไปในเพื่อนที่รักมากเป็นลำดับที่สาม ถัดนั้นพึงเจริญไปในคนที่กลางกลางเป็นลำดับที่สี่ ถัดนั้นพึงเจริญไปในคนที่เป็นคู่เวรกันเป็นลำดับที่ห้าโดยเพียรภาวนาไปจนกว่าเมตตาจะบังเกิดเป็นคุณภาพอย่างสม่ำเสมอกันในบุคคลสี่จำพวกคือตนหนึ่งคนที่รักหนึ่งคนที่เป็นกลางกลางหนึ่งคนคู่เวรกันหนึ่งวงเล็บสงเคราะห์คนที่รักกับเพื่อนที่รักมากเป็นประเภทเดียวกันเพราะตั้งอยู่ในฐานะเป็นที่รักเหมือนกันวงเล็บปิด ในทางปฏิบัติเมื่อโยคีบุคคลได้เจริญเมตตาไปในคนที่ ไปในคนเป็นที่รักจนสำเร็จถึงขั้นอัปปนาฌานแล้ว ทำฌานจิตนั้นให้อ่อนนุ่มนวลควรแก่การงาน โดยทำให้ชำนาญด้วยวสีห้าแล้วถัดนั้นจึงข่มจิตที่มีภาวะรักมากในเพื่อนที่รักมากนั้นให้ลดลงมาตั้งอยู่ในภาวะที่เป็นความรักอย่างธรรมดาแล้วเพียรภาวนาต่อไปด้วยบทภาวนามีอาทิเอสะอติปิยะสหายโกสุขิโตโหตุ นิทุโขโหตุขอเพื่อนที่รักมากนั้นจงมีความสุขเถิดจงอย่ามีความทุกข์เลย ทั้งนี้โดยซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าเมตตาภาวนาจะสำเร็จถึงขั้นอัปปนาสมาธิเช่นเดียวกัน ครั้นแล้วทำฌานจิตนั้นให้อ่อนนุ่มนวลควรแก่การงาน โดยทำให้ชำนาญด้วยวสีห้า ถัดนั้นจึงพยุงจิตที่มีภาวะเฉยๆ ในคนเป็นกลางๆขึ้นสู่ภาวะความรักอย่างธรรมดา แล้วเพียรภาวนาต่อไปด้วยบทภาวนามีอาทิว่า เอสะมัชฌโตสุขิโตโหตุ นิทุโขโหตุ ขอคนผู้เป็นกลางๆนั้นจงมีความสุขเถิด จงอย่ามีความทุกข์เลย ทั้งนี้จนกว่าภาวนาจะสำเร็จถึงขั้นอัปปนาสมาธิเช่นเดียวกัน ครั้นแล้วทำฌานจิตนั้นให้อ่อนนุ่มนวลควรแก่การงาน โดยทำให้ชำนาญด้วยวสีห้า ถัดนั้นจงข่มจิตที่คิดจองเวรในคนคู่เวรกันนั้นให้เลือนหาย กลายเป็นภาวะกลางๆ แล้วยกขึ้นสู่ภาวะเป็นความรักธรรมดา แล้วภาวนาต่อไปด้วยบทภาวนามีอาทิว่า เอสะเวรี ปุคโล สุขิโตโหตุ นิทุโขโหตุ ขอคนคู่เวรนั้นจงมีความสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์เลย ทั้งนี้โดยเพียรภาวนาไปจนกว่าภาวนาจะสำเร็จถึงขั้นอัปปนาสมาธิ เช่นเดียวกันนั่นเทียว โยคีผู้ไม่มีคนคู่เวร ส่วนโยคีบุคคลผู้ไม่มีคนคู่เป็นคู่เวร ด้วยอำนาจวาสนาบารมีในชาติก่อนตามมาสนอง หรือด้วยมิได้ประพฤติความเสียหายให้เป็นที่ระคายเคืองแก่ใครๆในชาติปัจจุบัน หรือด้วยเหตุที่เป็นมหาบุรุษผู้มีอัธยาศัยอันกว้างขวาง เพราะเป็นผู้สมบูรณ์เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมคือขันติเมตตาและกรุณาที่ได้สั่งสมมาแต่ชาติก่อนๆ แม้ในเมื่อมีคนอื่นทำความเสียหายให้ก็มิได้โกรธเคือง ด้วยเป็นผู้อดกลั้นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่สำคัญเห็นความผิดของคนอื่นยิ่งไปกว่าเส้นหญ้า อันโยคีบุคคลผู้มีคุณลักษณะเห็นปานฉะนี้ ไม่จำต้องที่จะขวนขวายในประการที่ว่าถัดจากคนที่เป็นกลางๆไป ให้เจริญเมตตาในคนคู่เวรกัน ข้อนั้นท่านแสดงไว้เฉพาะแก่โยคีบุคคลผู้มีคนที่เป็นคู่เวรกันเท่านั้นด้วยประการฉะนี้ อุบายบรรเทาความโกรธประการที่หนึ่ง ด้วยกลับเข้าฌานใหม่ สองร้อยสี่สิบสาม ก็แหละถ้าโยคีบุคคลส่งจิตไปในคนผู้เป็นคู่เวรกันนั้น ความโกรธแค้นย่อมผุดเกิดขึ้นมาเสีย เพราะหวนนึกถึงความผิดที่เขาได้ก่อกรรมทำเวรไว้ให้แต่ก่อน เมื่อเป็นเช่นนี้โยคีบุคคลจึง จงหวนกลับไปเข้าเมตตาฌานที่ตนได้ทำให้เกิดแล้วในบุคคลจำพวกก่อนๆ มีคนเป็นที่รักเป็นต้นจำพวกใดจำพวกหนึ่งหลายๆหนออกจากฌานแล้วจึงพยายามเจริญเมตตาไปในคนคู่เวรกันนั้น แล้วแล้วเล่าเล่าบรรเทาความโกรธแค้นให้หายไป อุบายบรรเทาความโกรธประการที่สองด้วยพิจารณาถึงพระพุทธโอวาท ถ้าโยคีบุคคลได้พยายามปฏิบัติอยู่โดยทำนองนั้นเป็นอย่างดีแล้วความโกรธแค้นก็ไม่ได้ดับหายไป แต่นั้นจงพยายามให้หนักขึ้นเพื่อบรรเทาความโกรธแค้นให้จงได้โดยวิธีพิจารณาถึงพระพุทธโอวาทที่ตรัสสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเช่นพระพุทธโอวาทในกกะจูปมสูตรเป็นต้น ก็แหละการพยายามเพื่อบรรเทาความโกรธแค้นนั้นโยคีบุคคลพึงเชิญเอาพระพุทธโอวาท มาพร่ำสอนตนเองด้วยประการดังจะยกมาแสดงเป็นตัวอย่างต่อไปนี้คือ เฮ้ยเจ้าบุรุษขี้โกรธพระผู้มีพระภาคได้ตรัสสอนไว้แล้วมิใช่หรือว่า หนึ่งภิกษุทั้งหลายถ้าพวกโจรผู้มีใจบาปหยาบช้าจะพึงเอาเลื่อยมีด้ามสองข้างมาเลื่อยอวัยวะทั้งหลาย แม้ขณะเมื่อพวกพวกโจรทำการเลื่อยอวัยวะอยู่นั้นผู้ใดเกิดมีใจประทุษร้ายต่อพวกโจรนั้นเขาชื่อว่าไม่ปฏิบัติตามคำสอนของเราเพราะเหตุที่มีใจประทุษร้ายนั้นนี้ประการหนึ่ง สอง ผู้ใดโกรธตอบต่อคนที่โกรธก่อนผู้นั้นชื่อว่าเป็นคนเลวเสียยิ่งกว่าคนที่โกรธก่อนเพราะเหตุที่โกรธตอบนั้นผู้ใดไม่โกรธตอบคนที่โกรธก่อนผู้นั้นชื่อว่าชนะสงครามที่ชนะได้อย่างแสนยากผู้ใดรู้ว่าคนอื่นโกรธแล้วเป็นผู้มีสติยั้งความโกรธไว้เสียได้คือไม่โกรธตอบผู้นั้นได้ชื่อว่าประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและคนอื่นด้วยกันทั้งสองฝ่ายดังนี้ประการหนึ่ง สาม ภิกษุทั้งหลายอกุศล กรรมเจ็ดประการที่ศัตรูต้องการให้มีแก่กันที่ศัตรูพึงทำให้แก่กัน จะมาถึงสตรีหรือบุรุษผู้ ขี้โกรธเองคือ ประการที่หนึ่ง ศัตรูในโลกนี้ย่อมคิดร้ายหมายโทษให้แก่ศัตรูของตนว่าทำอย่างไรหนอไอ้เจ้าคนนี้จึงจะเป็นคนมีผิวพรรณชั่วเพราะศัตรูย่อมไม่พอใจที่จะให้ศัตรูมีผิวพรรณงาม ภิกษุทั้งหลายบุรุษขี้โกรธอันความโกรธครอบงำแล้วถือแต่ความโกรธเป็นเบื้องหน้านี้ถึงเขาจะอาบน้ำชำระกายให้สะอาดดีแล้วไล้ทาผิวให้ผุดผ่องดีแล้วตัดผมและโกนเคราให้เรียบร้อยดีแล้วนุ่งห่มผ้าที่ขาวสะอาดดีแล้วก็ตามทีแต่เขาผู้ซึ่งถูกความโกรธครอบงำแล้วนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้มีผิวพรรณชั่วอยู่นั่นเอง ประการที่สองศัตรูย่อมคิดร้ายหมายโทษให้แก่ศัตรูของตนว่าทำอย่างไรหนอไอ้เจ้าคนนี้จึงจะพึงอยู่เป็นทุกข์ละไว้ ประการที่สามทำอย่างไรหนอไอ้เจ้าคนนี้จึงจะไม่มีทรัพย์มากละไว้ ประการที่สี่ทำอย่างไรหนอไอ้เจ้าคนนี้จึงจะไม่มีโภคสมบัติมากละไว้ ประการที่ห้าทำอย่างไรหนอไอ้เจ้าคนนี้จึงจะไม่มียศศักดิ์ละไว้ ประการที่หกทำอย่างไรหนอไอ้เจ้าคนนี้จึงจะไม่มีพวกพ้องมิตรสหายละไว้ ประการที่เจ็ดทำอย่างไรหนอไอ้เจ้าคนนี้นับแต่ที่มันแตกกายทำลายชีพไปแล้วจึงจะไม่ไปบังเกิดบนสุคติโลกสวรรค์เพราะศัตรูย่อมไม่พอใจจะให้ศัตรูได้ประสบสุคติโลกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลายบุรุษขี้โกรธอันความโกรธครอบงำแล้วถือแต่ความโกรธเป็นเบื้องหน้านั้นย่อมประพฤติทุจริตทางกายก็ได้ย่อมประพฤติทุจริตทางวาจาก็ได้ย่อมประพฤติทุจริตทางใจก็ได้ ด้วยเหตุที่เขาประพฤติทุจริตทางกาย วาจา ใจนั้น นับแต่เวลาที่แตกกายทำลายชีพไปแล้วเขาผู้ซึ่งถูกความโกรธครอบงำแล้วนั้นย่อมจะไปสู่อบายทุคติวินิบาตและนรกดังประการฉนี้ สี่ ภิกษุทั้งหลายฟืนสำหรับเผาศพที่ไฟไหม้ปลายทั้งสองข้างซ้ำตรงกลางเปื้อนคู่สุนัขย่อมไม่สำเร็จเป็นฟืนในบ้านด้วยย่อมไม่สำเร็จเป็นฟืนในป่าด้วยฉันใดเรากล่าวว่าคนขี้โกรธนี้มีลักษณะอาการเหมือนอย่างนั้นดังนี้ประการหนึ่ง ก็บัดนี้เจ้ามัวแต่โกรธเขาอย่างนี้จักไม่ได้ชื่อว่าปฏิบัติตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคด้วย จักได้ชื่อว่าเป็นคนเลวเสียยิ่งกว่าคนที่โกรธก่อนด้วยจักไม่ได้ชื่อว่าชนะสงครามอันชนะได้แสนยากด้วย จักได้ชื่อว่าทำอกุศลกรรมอันศัตรูจะพึงทำต่อกันให้แก่ตนเสียเองด้วย จักได้ชื่อว่าเป็นผู้มีลักษณะอาการเหมือนฟืนเผาศพด้วย